ครับวันนี้เราจะมา สาธิตวิธีการชำหน่อกระบองเพชรสายพันธุ์ยิมโน Black Pearl ของเพชรแต้มสีครับ สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ 1. กระบองเพชรแม่พันธุ์ 2. กากมะพร้าวสับ 3. ดินปลูก 4. ปุ๋ยและสารป้องกันแมลง 5. น้ำยาเร่งรากของโคนิก 6. ฟอสเฟต สำหรับวิธีการทำในวันนี้ครับ เราก็เลือกหน่อจากต้นแม่พันธุ์มา1หน่อนะ เสร็จแล้วเราก็ใช้ฟอร์เซปนะครับ ในการคีบ ขนที่ ก้นของมันออกนะครับ หลังจากที่เราคีบขนที่บริเวณนี้ออกเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ใช้น้ำยาเร่งราก ทาที่บริเวณนี้เพื่อให้รากได้ งอกเร็วขึ้นนะครับ หลังจากที่เราทาน้ำยาเร่งรากเสร็จแล้วเราก็มาวางผึ่งไว้ทิ้งไว้ประมาณ7วัน หลังจาก7วันเราก็มาเตรียมวัสดุโดยที่นำกากมะพร้าวมารองก้นกระถางไว้นะครับ จากนั้นเราก็ ตักดินใส่เลย พอใส่ดินประมาณนี้นะครับแล้วก็ใส่ปุ๋ยกับ สารกันแมลง ไว้ครบ 7 วันแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็หยิบหน่อมาวางไว้หน้าดิน หลังจากนั้นเราก็ใช้น้ำรดให้ชุ่ม แล้วก็ใช้ถุงพลาสติก หลังจากนั้นเราก็มัดให้แน่นแล้วก็ไปวางไว้ที่แดดรำไร อันนี้เป็นหน่อที่เราชำแล้วประมาณ 3 เดือนและนำออกจากถุงพลาสติก และนี่เป็นหน่อที่เราแยกออกมาใส่กระถางเดียว นี้ประมาณ 6 เดือน และมีสีแตกออกประมาณนี้นะครับ ครับวันนี้เราก็จบการสาธิตเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วย สวัสดีครับ